จะรับเงินเยียวยาน้ำท่วมภาคใต้ต้องลงทะเบียนที่ไหนทำยังไงและได้เท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การจ่ายเงินเยียวยาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบนะคะ แบบแรกคือเหมาจ่ายครัวเรือนละ 9,000 บาทสำหรับบ้านที่น้ำท่วมเกิน 7 วัน ใครเข้าข่ายข้อนี้ให้เข้าไปลงทะเบียนขอรับการเยียวยาได้ทางเว็บไซต์ของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะพอเข้าไปยังเว็บไซต์แล้วก็ให้คลิกแถบสีเหลืองที่เขียนว่าแบบคำร้องขอรับความช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในช่วงฤดูฝนปี 2568 แล้วก็กรอกรายละเอียดต่างๆตามนี้เลยนะคะแต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยต้องการแบบฟอร์มไปกรอกรายละเอียดเพื่อยื่นที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยด้วยตัวเองก็ให้คลิกแถบสีฟ้าเพื่อดาวน์โหลดแบบฟอร์มได้เลยค่ะซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็จะใช้เวลาอย่างน้อย 10 วันนะคะในการพิจารณาตรวจสอบอนุมัติแล้วก็โอนเงินเยียวยาส่วนแบบที่ 2 เป็นการจ่ายเงินแบบขั้นบันไดคือจะจ่ายตามระยะเวลาน้ำท่วมขังโดยจะนับตามนี้ค่ะ 31-60 วันเนี่ยจะได้ 5,000 บาท 61-90 วันจะได้ 10,000 บาท 91-120 วันจะได้ 15,000 บาท และ 121 วันขึ้นไปจะได้ 20,000 บาทค่ะแต่เกณฑ์ของผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาแบบขั้นบันไดนี้คือจะต้องเป็นบ้านที่อาศัยจริงในพื้นที่ที่มีการประกาศเขตภัยพิบัติและก็ต้องมีหลักฐานด้วยนะคะรวมถึงผ่านกระบวนการ 3 อย่างนี้ 1 คือต้องมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 2 ผ่านการประชาคมหมู่บ้านและ 3 ค่ะตรวจสอบข้อมูลโดยคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอและคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจังหวัดสรุปคือสมมุติเนี่ยบ้านน้ำท่วมเกิน 7 วันลงทะเบียนรับเงินเยียวยาก็จะได้เงินเหมาจ่ายแบบแรกไป 9,000 บาทแต่ถ้าน้ำท่วมเกิน 30 วันก็จะได้เงินแบบขั้นบันไดสูงสุดเนี่ย 29,000 บาทกรณีที่บ้านน้ำท่วมเกิน 121 วันขึ้นไปค่ะ